เอากินพุงมันก่อนบัดเนี่ย ใส่ปลา ใส่ปลาแม่ แต่เบ้าร้อน คุณน่ะใส่ปลาไหม เอ้า เป็นยังอีก
เรื่องใหญ่เลยกินไส้ปลานี่สาวอุดร
เรื่องใหญ่
วุ่นวายภายในครอบครัว พุงปลาก็เหมือนครอบครัวเฮา เฮ้ย วุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งกัน ตบตีกันตลอด กินได้นี่ นี่ที่พุงเอายัดไว้ยัดพุงนี่ เจ้ากินได้นี่ กินได้ กินได้
โอ้
แล้วก็ตำบักถั่วนี่กินได้นี่ กับซุมนี่
เออ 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 เออ
เฮาฟ้าวไปแก้กรรมก่อน
แก้กรรม อุ้ย ฮ้อน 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 โอ้ โอ้ ปลา ปลา ปลาเผา โอ้ย ให้บ่าวอุดรไปตำถั่วมา จักฮอดไส ให้บ่าวอุดรไปตำถั่ว สิได้เรื่องบ่บุ ว่าสิตำฟันฟ้าเพิ่นตำถั่วแซ่บ ได้ปลาแดกนัวว่าซั่นมื้อนี้ สมชื่อบ่บุ หรือว่าจั่งใดบุ บ่าวอุดรก็ได้พุ้นน่ะ ปลาโตบักใหญ่หนึ่ง ไปปิ้งปลามาแล้วเนี่ย ถ่าตำบักถั่วได้บัดเนี่ย โอ้ย แล้วสิเคิกกิน
มาแล้วลูกจ๋า โอ้ย ตำถั่วมาแล้ว
ลีลา
ตำถั่วมาแล้วครับผม
ตำถั่วซื้อกะลีลา
ตำถั่วมาแล้ว โอ้ย
ให้ฮ้วนเผามาใหม่ๆ เนี่ย
ปลาเผาน่ะ
แม่น
โอ้โห
ปลาอยู่สระ เผาแม่
จะเบิ่งครกใหญ่บ่จะว่า
ครกใหญ่อยู่
สากใหญ่บ่
สากมันน้อย
ใหญ่
จะเบิ่งครกดู
ทุกคืน ทุกคืนอีหลี
จะเบิ่งสาก
เอา หวัดดีพ่อแม่พี่น้องก่อน สวัสดีค่ะ แซ่บนัวบ่าวอุดร สาวอุดร
สาวอุดรเนาะ จ้า
แซ่บๆ นำกันมื้อนี้นะครับผม วันนี้
โอ้ หมดคือกัดคอ
ได้อะไรวันนี้ ปลา
ปลาเผา
ปลาเผา
ที่ว่าเผาบ่ได้ดอก ปิ้ง
โอ้ ปลาปิ้ง
ปิ้งจนไหม้
จะเบิ่งครกข่อย โอ้ย สาก เอาไว้ นี่ มื้อนี้
โอ้ย นี่หน่อยนี่ก็อวดคน
เบิ่ง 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 ตำบักถั่วเฮา
ครกนี่แม่ครกมันค่อยใหญ่
เฮ้ย โอ้ย จับ จับ จับซอยนะ โอ้โห
ครกใหญ่ ครกใหญ่
หนักครก อื้อหือ วางไว้นี่แหละ
อื้อหือ
มันยังจัง โอ้ย มัน โอ้ย เหลือหลาย
โอ้ย บ่าวอุดร เอาดีๆ ดูใส่แนวขวดเจ้ามา มา ขวดมา
นี่ เอา
ข่อยเสียดาย
โอ้
คุณน่ะ
โถ
เจ้านี่ มีครกใหญ่ซื่อเด้อนี่ ดูแลบ่ได้
โอ้ย
เลือกได้แล้วเลย
ใส่ละเขา นี่ ให้เตรียมมาให้ มา
ฮ้อนๆ เลยบุญพุ่นน่ะ อายทวน
มา ไว้นี่ละ โอ้โห เป็นไง แซ่บๆ ไป ใส่เลย บ่เว้าหลาย ยายหางมื้อนี้
ปลาแดกเจ้าเป็นตานัวแท้ บ่าวอุดร
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าเจ้าเป็นไง อยากได้ผัวติ อยากได้ผู้บ่าว
โอ้ย มันก็ฮอดยามแล้วเนาะ เขาเป็นสาวโดน เขามันก็อยากมีผัว มีหยังมีหยังแล้วเนาะ มันฮอดยามแล้วเนาะ
เดือน 12 อ่ะ
12 ยังงูนี่ บ่แม่นหมา
แม่น
บ่ บอกทั่วทีปทั่วแดน
บ่นะพี่น้อง ปลาเผา
ไปบ่คือเจ้าแล้วเนาะ 12 เดือนได้ทั้ง 12 เลยเนาะ
โอ้ย ของแท้เนาะ ปลาเผาพี่น้อง
เดี๋ยว
กินนี่ก่อน แซ่บๆ
โอ้ อันนี้มาก โอ้ เขาก็จะ
เนี่ย
เขาก็จะปิด ป๊าด อันนี้มัน ท้องมัน
เดี๋ยว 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 เป็นจั่งใด ถามฟัง เว้าฟังดู
เรื่องหยัง
เอ้า เป็นไดเจ้าอยากได้เป็นจั่งใด คือว่า ฟังได้ฟัง ฮะ
ธรรมดาแล้วเนาะ สาวซาเนาะ มีแต่คนมามักเนาะ ข่อยก็ตัดสินใจอยู่นี่ล่ะ
ไปเบิ่งดวงไป
เอ้า มีผัวนี่ก็ต้องเบิ่งดวงนำบ่เดี๋ยวนี้บ่าวอุดร
เอ้า ก็เบิ่งฤกษ์ตั๊ว ฤกษ์แต่งฤกษ์บ่แต่งแหม
บ่ เอ้า
เออ
แต่งฤกษ์บ่แต่งก็สิบ่ได้แต่งตั๊ว ฤกษ์ก่อน
ฤกษ์คือดูดวงดูอะไร ดูยาม
ฤกษ์ ฤกษ์ เจ้าฤกษ์ ฤกษ์เนาะ
เห็นว่าคุ้มเนี่ยไอ้พงเนี่ย เอานี่ กินนี่ก่อน
ไอ้พงบ่ แล้วมาป่วนเปลี่ยนอยู่
บ่ เออ สิแต่งสิหยังมันวะ
โอ้ย ก็แน่นอนล่ะ อันนี้มันก็เกือบ 99 เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ
ติ
เพราะว่าลาวมาวนแต่ข่อยเด้
เจ้าฮู้บ่ เฮานี่ เบิ่งโหงวเฮ้งตัวยงเลย
โหงวเฮ้งบ่
เออ ว่า โหงวเฮ้งตัวยง กินบักถั่วนี่ก่อน สิเว้าให้ฟัง ถ้าผู้ใดแต่งผัวนี่เว้าเลย ก่อน เจ้าฮู้ไป ในผัวน่ะ
ผัวอีก
ก่อนมีแผน ก่อนมีหยังเนี่ย มันบ่ธรรมดาเด้สาวอุดร
เนาะ
เออ
จักไหน เอาสิฟังดู
เมื่อกี้เจ้าสิกินหัวปลาแม่นบ่
แม่น
ถ้าเจ้ากินหัวปลาเมื่อกี้นี่ เว้ย ฮู้บ่ ถ้าแต่งงานไปนี่ ยามเจ้ามีหยังนี่ มีลูกออกยาก มันหัวใหญ่ อย่ากิน เออ มันสิออกยาก มันสิคลอดยาก
โอ้ ตาย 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 สิแม่นคือสิแม่นล่ะคำเจ้าเว้าล่ะ
เนี่ย แม่น
หัวปลามันหัวใหญ่
แม่น
อีเจ้าเนี่ย
เจ้าสิกินหยังเมื่อกี้นี่
สิกินท้องมัน
นั่น คือกัน กินท้องปลาน่ะ สาวอุดร
ท้องปลา
กินท้องปลานี่แฮงเต็กอีหลี เจ้าเห็นอยู่บ่เจ้าท้องเนี่ย ยามเจ้าท้องลูกนั่น
เออ
ท้องลายดิ
ท้องลาย
เออ โถ่ บ่แม่นเจ้าลอยกินปลาอยู่บ่ ท้องก็ลาย
ท้องลายเลยบ่
เอ้ย ท้องลายแล้วเนาะ สาวอุดร
โอ้ย ข่อยคือย่านท้องข่อยลายแท้ล่ะ
คักขนาด
ห่วย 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 ท้องลายบ่ได้เด้ สิใส่บิกินี่บ่ได้เด้นี่เนาะ
เอ้า
โอ้ย เจ้านี่ สุดยอดอีหลี เจ้าไปหาความรู้มาได้ไสนี่นะ
โอ้ย เขาเป็นตัวยง พวกดูซินแสพวกหยังอะ เขาเรียนมาเป็น 10 ปีเนี่ย
ตรงนะ
จะกินหยังเนี่ย เป็น จะกินหยัง
อีก
กินหยัง
นี่ กินตรงนี้ กินเนื้อมันตรงนี้
เนื้อ
เออ
เจ้าเห็นอยู่บ่นี่ เจ้าเห็นอยู่บ่
มันเป็นหยัง
ปลามันออกลายๆ บ่
ลาย
ออกลายๆ นี่เห็นบ่ ถ้าเจ้ากินนะ ความรักสิแตกระแหงคือปลานี่ เจ้าบ่รู้ติ
โอ้ย ย่านแท้บัดเนี่ย โอ้ย เออ เอา กินตำถั่วทาก่อนซะนะ
อ๋อ ความรักแตกระแหงเลย สาวอุดร เจ้าบ่รู้เรื่อง
ย่านแท้
ตาย่านเนาะ เจ้ากินหยังน่ะ
กินเนื้อแถวๆ นี่มันแถวหางมันนี่ดิ
แถวหาง นี่แฮงเต็ก นี่แฮงเต็ก สาวอุดร
เป็นหยังอีก จังเลยบ่เท่านี่
จังแล้วเนาะ นี่
มันเป็นหยัง
กินหางปลาเนี่ย เจ้าฮู้ว่าเป็นหยัง
เป็นหยัง
ความฮักเฮามีแต่สิตัดหางปล่อยวัดกับผัวนั่น
ตัดหางปล่อยวัด
เออ เจ้าจะไปกินหางปลา คบกันบ่ได้ ถืกตัดหางปล่อยวัดโลดตัว
ว้าย
ธรรมดา
ว่าอยู่ ผ่านมา 40 กว่าปี กินแต่หาง ถืกถิ่มมาตลอด
นั่น เห็นบ่
อีเจ้า
เชื่อเฮาไป เชื่อเฮาไป
เจ้าคือแม่นแท้ ปาด เออ ปาด บ่าวอุดรเนี่ย ดูดวงแม่นคัก
คักบ่ล่ะเจ้าว่า
แม่นแม่นแม่น
โอ้ แม่นคือหยังนี่
เจ้านี่
คักบ่ แม่น แม่นบ่ล่ะเจ้าว่า
กินตามันก่อน เป็นหยังอีก
กินตานี่แฮงจัง สาวอุดร
เป็นหยังอีกบัดนี้ ตามันเป็นจังได๋
เจ้าฮู้อยู่บ่ ฮะ มันสิมีตาที่สองที่สาม มาคอยที่จะเอาความฮักเฮาหนี
ตานี่ปลานี่นะ
เออ
โอ้ ร้ายแรงเนี่ยปลานี่ก็ได้
เฮ้ย โอ้ย เรื่องปลานี่มันบ่ธรรมดาดิ
โอ้ย
เฮากินเองนี่ตา
จำปลาแดกทาก่อนนะ
เฮากินเองนี่ตา เฮากินแทนให้
โอ้ย ขอกินพุงมันก่อนบัดเนี่ย ใส่ปลา ใส่ปลาแม่นแต่เบ้าหรอ คุณน่ะใส่ปลาไหม เอ้า เป็นหยังอีก
เรื่องใหญ่เลยกินไส้ปลานี่สาวอุดร
เรื่องใหญ่
เออ เรื่องความรักนี่
อีหยังอีก
เจ้าเห็นพุงปลาบ่
เห็น
มันโยงใยแม่นบ่
โยงใยแม่น
เออ พอเจ้าแต่งงานไปนี่ วุ่นวายภายในครอบครัว พุงปลาก็เหมือนครอบครัวเฮา เฮ้ย วุ่นวาย ทะเลาะเบาะแว้งกัน ตบตีกันตลอด บ่ได้หยุดได้หย่อน มีปัญหาหนักเลย
เฮ้ย โอ้ย อันนี้เป็นตากินอีหลี
โอ้ย
มันเป็นตาย่านเดี๋ยวพุงปลานี่
แล้วย่านอีหยังนี่
ย่าน
ย่านเนาะ
ข้อยย่าน
บาดเฮาสิบอก
อิหยังอีกบัดนี้ บอกมาดู บอกมาดู
หม่องใดเจ้าสิกินได้บัดนี้
ตรงใดล่ะบัดนี้ บอกมาบ่าวอุดร
นี่
ตรงใด
นี่เด้อ นี่ ถือไว้ ถือไว้ นี่ ถือไว้
คีบ
เออ นี่ ถือไว้ นี่ ถือไว้
ก้าง
ก้าง นี่ คีบ
คีบมัน
นี่ละกินได้ แล้วนี่สำคัญที่สุด
อีหยัง
เจ้าสิแต่งงานบ่
แม่น
กับอ้ายพงษ์คุ้มเหนือ
แม่น
เจ้าอยากให้ได้ดีแม่นบ่
แม่น
เฮาฮู้แล้ววิธี
เฮ็ดจั่งใดบ่าวอุดรบัดนี้น่ะ
ปลาซุมนี่น่ะ เฮาสิไปแก้กรรม
แก้กรรม
เฮาสิไปสวดให้ เฮาสิไปสวดให้
เอาปลาไปสวดแก้กรรม
เออ นี่ เฮาสิไปสวดให้ เฮาสิไปสวดให้เด้อ เดี๋ยว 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 จับซอยเฮาเนี่ยล่ะ
เอา
จับซอยเฮาเนี่ย จับนี่ จับนี่ เอา
จับใส่ล่ะ
เออ จับนี่ เฮาไปสวด ไปสวดแก้กรรมสาวอุดร
ไปสวดแก้กรรม
เออ สวดแก้กรรมนี่ มา มา นี่ สวดแก้กรรม
แก้กรรมคือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ
โอ้ สวดแก้กรรมเนาะ
เอา สวดแก้กรรม สวดแก้กรรม
เออ เนี่ย เจ้ากินได้นี่ นี่ ที่พุงเอายัดไว้ยัดพุงนี่ เจ้ากินได้นี่ กินได้ กินได้
โอ้
แล้วก็ตำบักถั่วนี่กินได้นี่ ได้ กับซุมนี่
เออ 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 เออ
เฮาฟ้าวไปแก้กรรมก่อน
แก้กรรม
มันสิค่ำก่อน
โอ้ย ฟ้าวอุดร ฟ้าวไปเด้อ เอาอุดร พระวัดใดล่ะ
พระวัดป่ามันจั่งขลัง
วัดป่ามันจั่งขลัง ป๊าด เจ้าฟ้าวไป เจ้าฟ้าวไป เดี๋ยวข่อยสิบ่ได้ผัว
ข่อยไปก่อนเด้อ
โอ้ย เจ้าสิมันดี ฟ้าวไป ฟ้าวไป
ไปก่อนเด้อ
มันสิบ่ทัน มันตะวันตกดินก่อน ฟ้าวไปพระอุดร
สาวถ่าอยู่ มันสิบ่ทัน ไปสู่ผู้สาวกิน
ฮะ อิหยังเนาะบ่าวอุดรเนาะ แก้กรรมปลา ปิ้งไปปิ้งมา เอามากิน บอกว่าเอาปิ้งปลามากินกับตำถั่ว บัดนี้สิเอาปลาไปแก้กรรม ค่อยสิได้ผัว ลาวหวังดีหั่นล่ะ คิดไปคิดมาแล้ว ลาวเป็นคนดี ลาวบ่แม่นคนขี้ตั๋ว แม่นอยู่ ลาวย้านเฮาบ่ได้ผัว โอ้ย บ่าวอุดรนี่ บอกแล้ว ลาวเป็นคนดี โอ้ย ย้านข่อยบ่ได้ผัว โอ้ย เอา เล็มกินซ้ำมีนี่ล่ะ โอ้ย เดี๋ยวก็ได้ผัวแล้ว